ครับเรียนท่านนายอำเภอโนนสุวรรณนะครับท่านสิทธิพันธ์บุญศรี ท่านประมงจังหวัด ส่วนราชการ และก็พี่น้อง ที่กำลังคอยเหวี่ยงแห อยู่ในอ่างเก็บน้ำ ที่นี่นะครับ ผม ยินดีเป็นอย่างยิ่งครับที่มีโอกาสมาร่วมกิจกรรมที่นี่ เห็นได้ชัดจากการดำเนินงานของคณะกรรมการโดยมีผู้ใหญ่หนูแดง เป็นแกนนำเนี่ยทำให้ ภาพของความเป็นการบางสถานการณ์เนี่ยเกิดปัญหาเช่น โครงการภัยแล้ง น้ำท่วมซึ่งมีผลกระทบกับพี่น้องชาวอีสานเป็นจำนวนมาก เราได้มีกิจกรรมโครงการหลายๆผลการรายงานของท่านปลัดที่ชุมชนได้ดำเนินการเนี่ยเห็นได้ชัดนะครับว่า สามารถสร้างรายได้ให้กับพี่น้องเกษตรกรสามารถที่จะขยายพันธุ์ในแหล่งน้ำเปิดในน้ำจืดได้ แต่จากที่เรา รบกวนทางผอ.หลายๆผอ.ว่าช่วยทดลองทางวิชาการให้เราหน่อย ว่าเราสามารถที่จะใช้ชุดโมบายที่เย็นฉ่ำวันนี้อากาศดีนะครับแดดไม่ออกนะครับฝนก็ไม่ตกนะครับผมเชื่อว่าวันนี้คงเป็นนิมิตหมายที่ดีให้กับพวกเราและก็สามารถจับสัตว์น้ำ มาใช้ให้อย่างมีความสุขนะครับอิ่มท้องนะครับแล้วก็ฝากกรมประมงด้วยนะครับเจ้าที่เมื่อจับแล้วเราต้องมาเพิ่มให้เขา แต่ไม่ใช่เพิ่มนะครับเพิ่มทั้งวิชาการและเพิ่มทั้งสัตว์น้ำ หลักก็คือต้องเพิ่มวิชาการให้เขามากที่สุดนะครับเพื่อเขาจะยืนได้อย่างมั่นคงยั่งยืนต่อไปตามนโยบายของรัฐบาลครับขอบคุณครับ มีความยั่งยืนนะแต่ผมเชื่อมั่นว่าสิ่งที่เราทำวันนี้มันจะยั่งยืนต่อเนื่องอย่างยั่งยืนจริงๆนะครับก็ฝากทางผู้ใหญ่หนูแดงไว้ด้วยนะครับและวันนี้เป็นครั้งแรกที่มา
1 2 3เมื่อไหร่แล้วก็เอาเลยเด้อพี่น้อง ใครเอาก่อนก็ได้ก่อนแหละงานนี้ ดูประธานนะครับเดี๋ยวจะให้สัญญาณเตรียมแล้วท่านนายอำเภอก็เตรียมเหมือนกันนะครับไม่รู้หว่านแหเป็นไหมนี่นายอำเภอนี่จับให้ด้วยนะครับ โอ้ยดูคือนายอำเภอเนี่ย <laughs> ท่านอธิบดี อย่างคือเลยแต่นายอำเภอยังไม่ค่อยคือเท่าไหร่นี่ หว่านแหปลาไหลไหมนายอำเภอนี่ เอาจะนับแล้วนะครับสัญญาณ1 2 3ไปแล้วนี่โอ้สวยงามมากนะครับนี่ ท่านนายอำเภอหว่านแหปลาไหลไปแล้ว โอ้สวยสวยอันนี้กำลังสาวนะครับนี่ สาวมาแล้วท่าน ประธานนะครับ ได้สักตัวไหม หมันไหมเนาะคนนี้ ได้เห็นเสียงตบมือนี่ได้นะครับนี่ตบมือเป็นกำลังใจให้กับผู้ประธานนะครับช่วยด้วยนะครับสงสัยจะหนักนะครับเนี่ยหนักปลาหรือหนักอะไรเนาะนี่เนาะ
โอ้ได้โอ้
โอ้ได้เหมือนกันนะครับนี่โอ้ ถ่ายรูปไว้ด้วยนะครับนี่โอ้ได้ปลาเยอะมากเลยครับ ปั่นไปยังไงก็ถูกภายในพิธีนะครับก็ จะได้ เดินเยี่ยมชมนิทรรศการนะครับต่างๆที่ พวกเรามาจัด นิทรรศการ พี่น้องที่ได้ปลาตัวใหญ่ๆนะครับ
ยกโป้ให้หน่อยครับ
ให้เก็บไว้เลยนะครับเอามาชั่งแล้วจะได้รางวัลนะครับพิธีเสวนานะครับ ในส่วน นอนด้วยเรียบร้อยหมด อีกสักครู่เนาะเดี๋ยวจะได้ เข้าสู่พิธีการนะครับอีกครั้งหนึ่งในการเสวนาในเรื่อง การเกษตรนะครับ
ปล่อยเลยในกระชังเลยนะครับ
อยู่ทางนู้นไหมครับ
เพาะพันธุ์กุ้งนะครับเพื่ออนุบาลไว้ก่อนนะครับ ที่คอก ที่ตรงไหนคอกมันหนึ่ง
โอ้
ไกลๆหนึ่งพี่น้องไกลๆทางทิศเหนือนะครับคอกกุ้ง อันนี้คอกปลาไว้ยัง
นี่ เขาจะได้รู้ว่าปลาที่นี่ใหญ่จริง
ตัวใหญ่ได้ตัวใหญ่
ไหนมีอะไรโชว์ลุง มีอะไรโชว์บ้าง
ปลาจีนตัวนึงก็ฝันเหมือนกันตัวนึงเนี่ย
อ๋อปลาจีน
ตัวนี้นวลจันทร์
อันนี้นวลจันทร์เนาะ
ตัวนี้นวลจันทร์
อ๋อปลาจีนโอ้ที่นี่ปลาจีนเยอะมาก
ปลาจีนทำไมเยอะเอ้า
สดเลยครับนี่
ตัวนี้นวลจันทร์สด
อันนี้บัตร500คุ้มไหมครับ
ตอนนี้ใกล้จะคุ้มแล้ว
ตอนนี้ ใกล้จะคุ้มแล้วแต่ว่าทั้งวันนี่น่าจะเกิน
ถ้าทั้งวันนี้น่าจะคุ้ม
ได้ปลาจีนตัวประมาณ
นี่ปลาจีน นี่ตัวนี้ประมาณ
โอ้ตัวนี้ใหญ่มาก7-8 โล
8 โล
8 โลครับ
ประมาณ8 โล
นะครับ
ยังไม่เลิกยังพอมีหวัง
ยัง ถึงกี่โมงครับนี่
เอาเขากำหนด 16 นาฬิกา
โอ้ ได้เยอะได้เยอะ
แต่ก็ไม่น่าจะถึงนั้นหรอก เพราะมาไกล
<laughs> ครับโอเคมาจากไหนครับ
หนองหงหนองหงครับ
โอ้มาจากหนองหงนะครับเซียนปลามาจากหนองหงเลยนี่
จากอำเภอหนองหง ครับ
โอเคขอบคุณมากครับ
ครับผม
เจ้านี้หน่อยโชว์ดูเจ้านี้หน่อยเห็นแวบแวบ แวบแวบตัวใหญ่
ยกหน่อยยกหน่อย
ปลานวลจันทร์ นี่เลย ปลาใน มีไข่ไหมนี่
ไข่
โอ้ ประมาณ 5-6 โล เอาขึ้นเกือบไม่ไหวนะนี่
ครับมันนอดอยู่นอดก็หินไม่มีหิน
<laughs>
ได้กี่ตัวครับวันนี้ ก็หลายตัวอยู่ครับ
ให้ยกให้ดูหน่อย โอ้ อันนั้นปลาอะไรนะ ปลาจีนปลาจีนเยอะเนาะโอ้อันนี้เจ้านี้ได้เยอะครับเกินนะครับคุ้มละ500โอ้ เดี๋ยวก่อนพี่
เฮ้ยเลยกันดิวะ ไอ้รอมากี่ตัวนะ
โอ้โห
โอ้นั่นน่ะ
เดี๋ยวรอลุ้นดูว่า ตัวที่ เซียนปลากำลัง
โดดเป็น10 ตัวน่ะ
เอามา
ทั้งจีนทั้งคนจันทร์ปลาในนะปลาในกันไปจีน
<laughs> มาไม่ไหวครับ
โอ้ย
โอ้นี่ครับสุดยอดมากครับ
ครับ
กลับบ้านเลยกลับบ้านเลยพี่กลับบ้านเลยพี่ เองกลับบ้านเลยพี่
เลย โดมครับเสียโดมมาแล้ว โอ้ปลาจีนครับ นี่นะครับ
หัวที่หัวตำเลยครับนี่ แปลกมากนะครับเป็น เดี๋ยวอย่าเพิ่งนะเดี๋ยวให้ดูหน้าคนด้วย
ทั้งสิรวดทั้งสีไทย ของแปลก
แป๊บนึง อมจับหูมันยกขึ้นเลย
จับหูมันนัด
จับหูลูกโอเค นี่ครับ8 โลครับนี่ ตอนนี้มาที่หนึ่งใช่ไหม
ครับผม
เอามาที่หนึ่งหนักไหมลูก ไหวไหมถ้าให้ฟรีเอาไปบ้านได้ไหม <laughs> โอเค อันนี้ปลานะครับไม่ใช่มันนะครับนี่ <laughs> ไม่ไหวแล้วครับโอ้ประมาณ30 กว่ากิโลมั้ง